ผมถามตายายคู่หนึ่งทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้ คำว่าสเปคคือ มีพื้นที่ส่วนตัว กูให้กูไม่โทรตามแดกเหล้าเต็มที่ ไม่กลับบ้านกูไม่ตาม กูมารู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมกูแกล้งถามมันด้วยซ้ำกูไม่ได้ตรวจกล้องไม่ได้เฮียอะไรเลย ว่าผู้หญิงเมื่อคืนเป็นใคร หลุดเองหมดเลยเหี้ยมึงดูดิ แล้วกูก็โทรไปเช็คเพื่อนแม่งทุกตัวมันรู้ว่ากูเป็นไงกูเอา
ทำไมเราไม่ไปถามซีล่ะก็เมื่อวานพี่เอ้ยเขาเช็ดอ้วกให้น้องมันกันเนาะ
ทุกคนแน่ เหี้ย
น้องมันแห้ง
ฟังก่อนไม่เห็น
ลีรับยับงานนี้ เอาแล้วลีรับยับแล้ว
ไอ้เหี้ยกูถามผู้หญิงหน่อยที่แบบถ้าผัวตัวเองเรียกเด็กเอ็นมาแล้วเอาไปนอนในห้องด้วยมึงรู้สึกไงวะ
ไม่ได้นอนมึงไปดูกล้องวงจรปิดดิโอ้
มึงไม่มีสิทธิ์พูดไอ้คนแปลกหน้าไอ้เหี้ย
มึงก็ไปดูกล้องวงจรปิดคนอะไร
ผัวดีๆคือผัวใหม่จริงเอาตรงๆนะใครคิดว่าแม่งดีแม่งดีแค่ในคลิปกูพูดตรงๆมันไม่ได้ดีกูบอกมึงได้แค่นี้
มึงก็ไปดูกล้องวงจร
มันไม่ได้ดี ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ได้ดีกูพูดตรงๆแต่กูคือคนที่แม่งออกคลิปแล้วเหี้ยตลอดกูแม่งเหี้ยตลอดกูบอกได้แค่นี้
ไม่ ดีแค่เรื่องผู้หญิง
กูบอกได้เลยไม่ดีแค่เรื่องผู้หญิงเหี้ยอะไรมึงอย่าถ้ากูนั่งกับแม่มึงอะคือเรื่องเหี้ยของมึงแม่งมีแบบไอสัตว์ขุมนรกยังไม่รับอะกูบอกได้แค่เนี้ย
เราจะไม่เถียงแล้ว ครับ ครับไปแล้วครับ
เนี่ยขนาดกูเป็นอย่างเงี้ยมันพูดกับกูว่ามันจะขี่รถหนีไปหายไปเนี่ยคือสนใจเมียเหรอ
สนใจเลยก็เขาคุยกับเธอดีๆแล้วเนี่ย
เขาคุยกับเธอดีๆมันพูดว่าไงรู้ป่ะไอ้เหี้ย มึงจริงๆจนกูสุดอะกูคุยกับมันพักหนึ่งมันไม่ได้คุยเอะอาจจะไปขี่รถจะไปจะไปจะไปอย่างเดียวอะ
ไหนด่าเขา ทำไม
กูแบบไอ้เหี้ย stream อยู่เล่น story อยู่กูแบบลง stream แทบไม่ทันไอ้เหี้ยปาดขี้มูกแทบไม่ทันเลยสัตว์จริงๆ
มัน บาดขี้โมกไปบ้าง
มันมีบ้างวะที่แบบมีครอบครัวแล้วแต่แบบพอเมียไม่อยู่แอบเรียกเด็กเอ็นนี้กูถามหน่อยมีเหรอวะ
ทำไมไม่กล้องวงจรปิดก็ทำไม
กล้องวงจรปิดมีแต่คือผู้หญิงมันเดินตัดหายไปหน้าห้องกูอะ
ไม่แล้วกล้องวงจรปิดตรงกว้างเธอไม่ดูก็นั่งกินกันเธอก็เห็นแล้วคนอะไรแบบรู้ว่าเมียก็นั่งดูกล้องได้ตลอดนั่งเช็คได้แล้วทำไมเขาต้องแบบ
กูไม่ได้เช็คไอ้มึงบอกว่าอะไรอยากได้พื้นที่ส่วนตัวถ้ากูถามว่าผู้หญิงไหนมาคือใครไอ้เหี้ยด่ากูนะเว้ยกูโดนด่ามึงเชื่อไหมกูไม่สามารถตามหรือโทรหามันได้ทุกครั้งที่มันออกไปถ้ามันออกไปปุ๊บกูโทรปุ๊บ เจ้าชีวิตเหี้ยอะไรกูนักหนามึงจะโทรตามกูทำไมนักหนาไปอยู่อย่างเงี้ย
ก็เธอชอบจุกจิกเขาอะ
เนี่ยคำว่าจุกจิกมึงรู้ป่ะกว่ากูจะเป็นคนจุกจิกกูโดนอะไรมาบ้าง กูรักเดียวมาตลอดกูโดนเหี้ยอะไรบ้างกูพูดตรงๆ
ก็สักขวดไหม
ทำไมนึกถึงลูกคือกูนึกถึงตลอดแต่มันไม่ได้นึกถึงถ้ากูนึกถึงแล้วกูต้องเอาตัวเองมาอยู่ในจุดที่มันอยากทำอะไรก็ได้หรอ หนูอยากขับไปหาพี่พลอยมากเลยพี่
อันนี้ไม่ได้สร้างกระแสนะครับเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวหาว่าจัดฉากสร้างกระแส
เนี่ยเรื่องจริงคือมันยอมเลิกกับกูมึงคิดเอามันยอมที่จะเลิกกับกูอ่ะ
เดี๋ยวเขาไม่ได้เลิกใครบอกเขาจะเลิกกับเธอเขานึก
มึงคิดเอา
เลิกอะไรอ่ะบ้าเปล่า เธอนึกถึงลูกบ้างสิ
ผู้หญิงก็เดินเข้ามาคือผัวกูไม่คิดมึงเชื่อไหม
ที่
วันนี้ใครมองว่ามันเลี้ยงกูนะเหี้ยถุยสัตว์กูทำงานหาเงินของกูเองเนี่ยกูพูดเลยสัตว์
ใช่ใช่
นี่แล้ว เอาอันนั้นไปสีตรงไหนอันนั้น
แอนไม่เคยขอตังค์อันนี้เรื่องจริง แต่ก็เห็นชอบมีคอมเมนต์มาบอกว่าอยู่กับผมแล้วก็
อย่าเอาหมอนไหน
เกาะผมกิน
ไป หมอนไหน เอาลงมาแล้ว
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เวลาเป็นเรื่องครอบครัวเราก็บางทีมันไม่รู้เรื่องอะไรลึกๆก็เลยเพิ่งไปคอมเมนต์ตีโพยตีพายกัน
คือเอาตรงๆนะเว้ยกูรู้ว่ามีผู้หญิงอยากเข้ามาหาพวกกูเยอะเนี่ยกูเปิดทางให้แล้วกูยอมแล้วจริงๆเอาไปเถอะรักมันนี่รักมันให้มากเท่ากูก็พอกูขอแค่นั้นแหละกูไม่เคยขอเหี้ยอะไรจากมันหรอก
ไม่เอาไม่มีใครเขาจะรอเธอ
กูขอแค่นั้นมึงไม่ต้องรอกู
แต่เขาขออย่างเดียวได้ไหม
เอามึงอยากได้มึงพูดให้คนเนี่ย 7,000 ฟังเลยมึงพูดมา
เขาอยากใช้ชีวิตแบบ ตามภาษาผู้ชายก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบ ก็ต้องเลือกครอบครัวแต่ก็พูดไม่รู้อะเขิน
เอามึงฟังนะอยากใช้ชีวิต
อืม
อยากใช้ชีวิตวัยรุ่นก่อนกูมีลูก 19 กูไม่ได้ใช้ชีวิตครอบครัวกูไม่อยู่กับมันผิดโลกแต่อายุ19กูไม่มีแม้แต่เพื่อนสักคน
ก็แหม มาเอาหันกล้องมาหน่อย
ไม่มีแม้แต่พ่อแม่หรือใครที่แบบเวลากูเป็นอย่างเงี้ยแล้วกูจะสามารถกอดได้กูไม่มีเลยสักคน
ได้ ไม่ ก็เข้าใจคนเรามันก็ชีวิตเหมือนกันแต่เขาทำงานมาตั้งแต่14 ขวบแล้วเขาก็แบบอยู่แต่งานแล้วเขาเพิ่งได้แบบเพิ่งมีเงินแล้วก็จะใช้แบบชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
การใช้เงินมันคือการซื้อผู้หญิงแล้วมีความสุขที่สุดจำไว้
ไม่ใช่อย่างนั้น
สำหรับผัวกูถ้ามึงบอกว่ามึงทำงานแต่14มึงพึ่งอะไรนะ
ก็คือไม่ได้แบบว่าคือไม่ได้ยุ่งไม่ได้เที่ยวไม่ได้ตามภาษาวัยรุ่นมปลายมหาลัยอย่างเงี้ยก็ มันก็เลย ก็เลยแบบอยากใช้อะไรเงี้ย
แล้วกูได้ใช้ไหมทุกคนฟังนะกูมีแฟนมาม.4
ได้ใช้
กูคบกันกูเลิกมาม.6 ไอ้เฮียลินเป็นแฟนคนที่สองของกูกูได้ใช้ชีวิตไหมกูถามแค่นั้น กูได้ใช้ชีวิตแค่นั้นกูมีแฟนตอนม.4
ที่รัก
ขึ้นม.5 คนนั้นจบกันตอนม.6 แล้วกูก็มาเจอไอ้ลินคนที่สอง
เออเขาผิดเองเลย
กูได้ใช้ไหมชีวิตกูถามพวกมึงหน่อย พวกมึงว่ากูพวกมึงคิดว่ากูได้ใช้ไหม
เอาแล้ว ลิ้นรับยับอีกแล้ว แต่เธอไม่รู้เหรอทุกวัน
ผัวกูพูดกับกูตลอดอยากได้ชีวิตแบบวัยรุ่นอยากใช้ชีวิตของตัวเองแล้วกูละที่แบกลูกสองคน คนอื่นเข้ามาจีบกูไม่เอากูปฏิเสธกูไม่ได้แบบ
จริงจังปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย
มึงเชื่อไหมกูเคยแบบฆ่าตัวตายคนหลายรอบแล้วพวกมึงรู้ไหม ตั้งแต่ตอนกูท้องกูแดกน้ำยาฆ่าตัวตายพวกมึงรู้ไหม
ก็ตั้งแต่ตอนนั้นแหละที่ทำให้เขาไม่รักเธออีกเลย
ใช่เพราะอะไรอะมึงพูดดิทำไมกูทำอย่างนั้นมึงพูดดิ
ก็เรื่องผู้หญิงอีกอะ
ใช่เรื่องผู้หญิงผัวกูบอกว่าใส่ร้ายท้องเป็นลูกของมัน
แต่ก็ไม่ควรจะแบบทำร้ายเด็กไป
มึงมันบอกไม่ควรทำร้ายเด็ก คือกูแบบสติมันหลุดอะมึงกูแดกยาฆ่าตัวตายตอนนั้นเนี่ย
อย่างน้อยก็ควรจะรักตัวเองกับลูกไป
กูแบบ กูแม่งเหนื่อยอะเหนื่อยจริงๆ
เธอไม่รู้หรอที่เขาอยู่ทุกวันนี้เพื่อชินนะเธอ
เห็นไหมมันพูดตรงๆมันอยู่กับกูทุกวันนี้เพื่อคินคือมันไม่ได้รักกูมึงเข้าใจหรือยัง
ถ้าจะไปรักมันนั่งตีอยู่ทุกวันอย่างนี้ป่ะ
นั่งตีมึงตรงไหนกูไม่ได้ตีอะไรมึงเลยมึงพูดแบบพูดให้มึงตัวสวยหล่อลิ้นมึง จริงๆ
มาร้องไห้แล้วก็มาให้
มึงเข้าใจมึงแอน ไอ้มี่กูคิดถึงมึงไว้เหี้ยกูอยากเข้มแข็งเหมือนมึงชิบหายเลยเหี้ย
แบบ ลิ้นรับยับอะไร
ขอให้รักกันนานๆมันนานไม่ได้หรอกถ้าคนหนึ่งมันไม่รู้จักพอแล้วยังอยากได้ชีวิตส่วนตัว
เอางี้ เขาจะกลับมาเหมือนเดิมของเธอเขาขออย่างได้ไหม
มึงพูดมาต่อหน้าคนเนี่ยเกือบหมื่นคนมึงพูดมา
เขาจะกลับมาเหมือนเดิมของเธอเลย
เหมือนเดิมยังไง
รักเธอทุกอย่างจะเป็นโอเคแต่ขอแค่อย่างเดียวเลิกเล่นเกม อยู่กับเขาเวลาชวนไปไหนก็อยากให้ไปด้วยขอแบบ ตั้งใจทำงานแค่นั้นแหละอย่าแต่เล่นเกมอันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบนิสัยเธอแค่ตรงนี้พอ ขอแค่นี้พอเลยได้ไหมเธอนึกถึงลูกนึกถึงภาคินนึกถึงดินิน เขาอยากให้เธอนึกถึงลูก เออจริงอยู่ที่เขาพูดกับเธอว่าที่เขาอยู่กับเธอเพื่อลูกแต่ว่าที่เขาไม่ชอบนิสัยเธออย่างก็คือแค่เรื่อง เล่นเกมอะไรเงี้ย เล่นแต่เกมอะไร ขอแค่นั้นพอแล้ว สัญญา ได้ไหม เขาจะกลับมารักเธอรักเขาจะกลับมารักด้วยใจจริงๆไม่ได้รักเพื่อลูกได้ไหม ได้ไหมได้ไหมครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเออตัวเขาอาจจะติดตลกเขาไม่อยากให้เครียดไม่อยากอะไรแต่เขาอาจจะดูบ้าๆแต่ เขาขอแค่เรื่องเดียวได้ไหม ถ้าเธอเลิกเล่นเกมนี้เขาสัญญาเลย
งั้นเธอจะให้เขาทำอะไรเขาหาเงินจากเกมอะ
หาเงินจากเกมรู้แต่คือมันก็ไม่ใช่แบบอยู่กับเกมอย่างนั้นเขาเดี๋ยวเขาทำลงทุนอย่างอื่นให้เธอไม่ต้องอยู่กับคอมได้ไหม
ก็ได้
อ่ะขอแค่นี้สัญญาเนี่ยให้คนดูเป็นพยานด้วย
เอาทุกคนเป็นพยานให้กูหน่อยว่ากูจะไม่เสียใจเรื่องผู้หญิงอีกแล้วมันจะไม่มีรอบที่8 แล้วอะ
เออรอบที่แปดพูดแล้วแบบ ไม่เอาเงี้ยเออเดี๋ยวสัญญา <laughs> สัญญาจะไม่มีเรื่องผู้หญิงแต่
มึงเชื่อไหมกูโคตรอยากฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย รู้ไหมกูแทบเป็นบ้าแล้วอะ
เอาถ้าเธออยากเล่นเกมก็ไม่เป็นไรเขามันก็ชีวิตเธออะ เขาก็เอาเหตุผลอะไรมาว่าแค่เล่นเกมเอง แต่เล่นวันหนึ่ง20 ชั่วโมงก็ไม่เอาทีละ นอนบ้างดูดิผอมแห้งแรงน้อยขอบตาดำ ลองเอาเธอลองเปรียบเทียบคลิปเมื่อ4
เธอ
ปีที่แล้วกับคลิปปัจจุบันเธอดูหน้าตาเธอดูแบบเหมือนคนแบบโทรมอ่ะ
กูว่าทุกวันนี้กูสวยขึ้นกว่าเดิมอีก
ไอสัตว์คนที่อะไรหลงตัวเองอีดอก
โอกาสยิ่งได้ใจแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะเธอกล้าพูดว่าเธอทำผิดกับเขามากี่ครั้งเนี่ย
178 ครั้ง
ตอนนี้แบบจริงๆเลย เธอนับได้ไหมเห็นไหม
แต่
ยังนับไม่ได้เลย
โอ้โหที่รักอันนั้นมัน ไม่ได้อะไรเลยนะ และอีกอย่าง เรียกน้อง entertain เฉยๆมันไม่ได้แบบแต่ก็ช่างอะ ก็วันเกิดน้อง แล้วเนี่ยแล้วแหวนก็ไม่ใส่ แอบไปคุยกับใคร
มึงเชื่อไหมแหวนอะที่มันซื้อให้กูอะกูเคยลงในเฟซอะกูถอดกูให้ลูกกูเฟี้ยงออกไปเลยอะ
แม่
แบบกู ถึงลูกไว้ผัวที่ดีคือผัวใหม่นี่
เอาแล้วลิ้นรับยับแล้วตอนนี้ <laughs>
เก่งของกูไปไหนเพื่อนที่เข้มแข็งของกูไปไหนอะกูไม่ไหวแล้วมึงกูเข้มแข็งมาตลอดเลย
เป็นอะไร
ฮะ อ๋อ live stream
แม่
ทำไมอยู่ดีๆไม่เป็นล่ะ
เนี่ย
อืม
คือแม่ก็รู้ตลอดแม่ไม่เคยเข้าข้างมันแม่แบบปอบนี่ตลอดเลยดูตรงๆจนแบบมันไม่ไหวนี่เลยแบบอยากมาประกาศมันเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแม่งแบบแม่งสุดแล้วว่ะจริงๆเรื่องผู้หญิงมันมีกี่คนที่รับได้วะ
ลิ้นรับยับงานนี้ ชิบหายแล้วกู <laughs> ไม่รู้ ก็เอาจริงๆเขาไม่อยากทำให้เธอเสียใจแบบก็เออเขาก็ผิดแล้วมันก็ เออปวดหัวเครียดจะเป็นลม
แล้วนี่เธอจะไปข้างนอกอีกเหรอ
ไม่ได้ไปแต่เขาตอนเขาอยากอยู่คน
เดี๋ยวที่ห้องที่ทำงานอ่ะแม่จะไปบอกเขาแต่ห้ามให้เพื่อนผู้หญิงห้ามให้ใครเข้ามา
นะ
เมื่อวานมันเป็นไอ้นี่แม่ไม่ใช่เพื่อนมันเรียกเด็กเอ็นมา
ไม่ต้องมาห้ามแม่เลย
เด็กเอ็นผู้หญิงมา
ถ้าแม่จะบอกไอ้พวกเขาบอกใครแล้วถ้าว่ามีใครเข้ามานะ
ครับ
แม่จะไปอาละวาดเลย
อุ้ยแม่
จะบอกไว้เลยนะ
แล้วปกติแม่ไม่ชอบเข้ากล้องไม่ใช่เหรอ
บอกไว้ก่อน
ไม่อันนี้คือแม่ก็จริงจังว่าแม่รู้นี่แบบนี้เอาตรงๆว่าแม่โคตรรักหลานรักแบบเอาง่ายกูเป็นแม่ที่เหมือนคลอดมาเฉยๆกูไม่ได้เลี้ยงอ่ะ ชินอ่ะมีแต่แม่ผัวกูเลี้ยง
เออแล้วอีกเรื่องหนึ่งหัดอยู่กับลูกบ้าง
กูอยู่ถามแม่วันนี้กูไปซื้อของกับแม่ของกูก็นึกถึงลูกมีแต่มึงที่ไม่อยู่เคยกินข้าวกับครอบครัวกับแม่กับลูกกับกูไหมมึงไม่เคย
เคน บอกย่าไอ้ยบอกแม่ไปเลยลูกว่าแม่กับพ่อใครอยู่ใครอยู่กับลูกมากกว่ากัน
โน
<laughs> เอาดีๆ
คิมอยู่กับใครมากอ่ะ
คิดอยู่กับใครมากกว่า
อยู่กับใครล่ะ
ไม่เลือกไม่เลือกเลย
ถามจริงๆรักใครรักแม่รักพ่อ
เป็นไง
อย่าแม่
นี่เอาไม่ทำไม่ทำครับไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำพ่อแค่อย่างเงี้ยเนี่ยพ่อแค่อย่างเงี้ย
ไปบอกว่ารักแม่รักพ่อดี
เขาอยู่กับลูกมากกว่า
ไหนๆก็พูดแล้วพี่ลองไปขังถ้ามีคราวหน้าจบเหมือนทอนกันเปล่า
เอาแล้วมีรับยับแล้วคนไม่รู้อะไรในเรื่องนี้ก็
ทำไมอยู่แบบดีๆไม่เป็นอ่ะดิ
คือแบบไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆเลยแม่งคือกูสุดสุดแบบสุดแบบไม่อยากเก็บแล้วคือกูแบบเห็นผัวกูทำผิดทีไรแม่งพูดแค่ว่า ก็แค่นี้เองปะแค่นี้เองปะก็เหมือนแบบกูแบบจับได้เรื่องผู้หญิงแต่ละคนกูจะประจานแม่งก็ผัวกูก็ มึงลองทำสิมึงลองทำทำไมมันต้องแบบ ภาพลักษณ์มึงดีตลอดเลยวะ จนกูแบบวันนี้กูคิดว่ากูไม่ไหวแล้วอะ กูเลยออกมาแบบ ออกมาพูดดีกว่า กูเล่นเกมกูอยู่บ้านแต่กูไม่ได้มีใครอะแต่ผัวกูที่บอกว่าปากบอกไปทำงานอะ ไม่มีเฉยเลย ไม่ได้คือไม่รักเห็นแก่ตัวคือจริง แบบ คือทุกครั้งที่นี่เป็นแบบเนี้ย มีแต่แม่อยู่ปลอบก่อนไม่ต้องไปยุ่งกับมันลูกอยู่กับแม่ก็ได้ เหมือนมีแม่คนที่สองไงอะ กูแบบรอมันปรับตัวแต่มันไม่มีทางปรับตัวได้ต่อให้มันเสียกูมันจะคิดได้หรอกูคิดแค่นั้นแหละ
ร้องร้องแม่ครับ ไม่อยากให้เธอเครียดนะเนี่ยเขาไม่อยากมานั่งร้องไห้แล้วแบบ หรือว่าอะไรมัน เออเขาผิดเลยขอโทษ
ใครติดต่อมาให้ไปรับมาเองเหรอ
ไม่รู้อะ ไม่ต้องมานั่งอะไรหลี
นี่ก็คาดหวังว่าเขาจะดีขึ้นเพื่อเรา กูคาดหวังมาตลอดเลยเชื่อไหมเขาเคยบอกกูว่ากูจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด กูไม่เคยเป็นผู้หญิงที่โชคดีเลยอะ กูทำงานได้กูก็ให้เงินเขากูช่วยเขาทุกอย่าง ช่วยทั้งบ้าน กูไม่เคยแบบรีดไถอะไรจากเขาเลยอะ
ที่รักที่รักคิดดีๆนะ เธอก็รู้เขาไม่ใช่คนไทย แล้วถ้าเกิดเขาแบบเออเนี่ยทุกอย่างทั้งรถทั้งบ้านเอาง่ายไม่ถ้าเวลาเขากับเธอเลิกกันไปเขาไม่ได้ซีเรียสนะ เนี่ยเลิกกันไปทุกอย่างก็เป็นของเธอหมดเลย
แต่เขาไม่ได้อยากได้อะ
จริงๆรู้เขาก็เลยแบบเออไม่เป็นไรแบบ ถ้าเกิดเขาแบบ คือทุกอย่างเป็นของเธอมันไม่มีอะไรเป็นของเขาสักชิ้นแม้แต่ อะไรไม่มีอะไรที่เป็นชื่อที่เป็นรถบ้านไม่มีอะไรเลย
เธอบอกว่าถ้าเลิกกันไปของมันเป็นชื่อเขามันจริงทุกคนแต่มึงเชื่อไหมกูพยายามกูคุยกับพวกอำเภอพวกอะไรทุกอย่างกูพามันไปจดทะเบียนเพื่อคิดว่ามันจะได้สัญชาติไทยกูทำทุกอย่างแล้ว
อ่ะ อืม
กูเคยพูดอย่างกับในอำเภอแบบว่ากูอยากให้มันซื้ออะไรแล้วก็ได้เป็นของตัวเอง
อืม
กูอยากให้เขามีกำลังใจในการทำงานเขาจะได้รู้สึกว่าเออเนี่ยเขาทำเพื่อตัวเขาเองได้มีบ้านมีอะไรเป็นของตัวเขาเอง
เอาอย่างนี้เตง บ้านรถ100 กว่าล้านเอาไปเลยเขาขออย่างเดียวได้ไหมเขาขอแค่บ้านหลังนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้สิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้ครอบครัวที่ดี
เขาขอแค่บ้านหลังนั้น ไปละ
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ไป คือมันก็ปล่อยให้กูเป็นอย่างเงี้ย
ถ้ารู้นะแอบขายบ้านไปให้กิ๊กใหม่นะ
เนี่ย มันก็ยังจะไปกูบอกแล้วคือมันไม่ได้สนใจเลย่กูจริงๆ
ไม ก็หยอกเฉยๆไม่ได้ไปโอ้ใครจะไปบ้าไปเนี่ย เอาไปเลย เงินในบัญชีแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่เขาลงทุนให้เธอก็เก็บเอาไว้เพื่ออนาคตแค่นั้นแหละ แต่เขา ขอแค่ที่นาอยากไปแบบชีวิตแบบ survivor อยากอยู่แบบ สันโดษ พออยู่กับใครก็ทำให้ใครเจ็บ ผู้ชายที่เหี้ยจริงเลยกูนี่
อยู่ใครก็ทำให้เจ็บคือมึงทำกูเจ็บอยู่คนเดียวอ่ะจริงๆกูเจ็บอยู่คนเดียวเลยอะ เจ็บแบบเจ็บมาไม่รู้กี่รอบแล้วจริงๆ
นี่ เชื่อไหมครับผมเคยบอกว่าเออที่รักเราแยกแบบว่าเออ คือทุกอย่างแบบว่า มันเป็นของแบบของแอนหมดนะคือมันผมเป็นคนพม่าไงแล้วใช้ชื่อคนแบบ ใช้ชื่อไม่ได้อะอะไรเป็นเจ้าของใช้ชื่อตัวเองไม่ได้ก็เคยบอกเลิก แบบว่านะ แล้ว แอนก็แบบไม่เคยแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมเป็นผู้หญิงคนอื่นก็คงแบบ คงชิ่งผมไปนานแล้วเพราะว่าทุกอย่างมัน อันนี้คือพี่ลินปั่นแล้วไม่ปั่น ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นก็คงชิ่งไปนานแล้วนะครับแต่แอนก็คือแบบไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับแล้วก็ใครจะเม้นอะไรก็ ส่วนคนที่ยุให้เลิกกันก็ ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมก็เข้าใจว่าคือมันก็คนเรานะ แต่แอนไม่เคยเห็นแก่เงินแค่นั้นแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ดีอะแล้วก็ถ้างั้นผู้หญิงก็คงหาเรื่องเลิกแล้วก็ ฮุบทุกอย่างนะ เออกูเมาพวกอะ ที่รักเคยใส่แอลกอฮอล์เข้าไปในนี้เปล่าทำไมมัน
ความอดทนคนมีขีดจำกัด ไม่ใช่มันหมดใจแล้วพูดแบบนี้ทำร้ายกันมากเลย คือ เอาตรงๆเธอยังรักเขาอยู่ไหม เธอได้รักเขาไหมอยาก
ตอนนี้นะตอนนี้ไม่รัก แต่ถ้าเกิดเธอมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเขารัก ก็อยากให้เธอแบบทำหน้าที่แม่อะ อันนี้คือ ขอแค่ตรงนี้พอละ คินบอกไปด้วยหนูว่าพ่อกับแม่
No.
เอาไม่โนกัน <laughs> ขอแค่ทำหน้าที่แม่ก็กลับมารักเลย
ดีกันมึงมานะทุกคน
เอารักด้วยใจจริง
คือทุกคนรู้ไหมแอนอยากได้อะไร แอนหวังให้เขาเป็นพ่อที่ดีเป็นผัวที่ดีไม่มีเรื่องนอกใจไม่มีเรื่องผู้หญิงแค่นั้นเอง
ๆแต่ไม่ได้นอกใจนะ
ไม่นอกใจแต่มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วไง
อ๋ออันนั้น
นอกใจก็มีเรื่องผู้หญิงก็มีคือนั่นคือสิ่งที่กูหวังมาตลอดชีวิตมึงเอาตรงๆป่ะ ครอบครัวกูไม่ได้สมบูรณ์แบบ คือกูอยู่กับพ่อแม่ที่แบบ แม่กูก็เจอเรื่องแบบเนี้ยคือกูเห็นแม่กู
เอามาอีกแล้ว เธอก็ไม่ต้องไป
กูเคยพูดกับผัวกูตั้งแต่แบบ คบกันแรกๆที่รัก สัญญาเขาได้ไหมว่าเขาจะไม่เป็นเหมือนแม่เขาจะต้องไม่เสียใจกับแม่เรื่องเดียวกัน แต่สุดท้ายกูก็โดนกูก็เป็นนะ พูดมาได้ไงว่าไม่รักใช่เขาไม่ได้รักมาตั้งนานแล้วมั้ง คินปิดทำไมเปิดไฟ
มันไม่ใช่ไม่รักที่รัก
เปิดอีกลูก
แต่เป็นเพราะมันรักไม่ได้
เปิดไฟ คินออกไปหาย่าก่อนไปลูก
มันไม่ใช่ไม่รักแต่คือแต่มันเป็นเพราะรักไม่ได้เธอจะให้เขารักเธอได้ไงลูกก็ไม่อยู่
เขาทำอะไรผิดเขาถามแค่นั้น
อ่ะเอาไม่พูดถึงเรื่องลูก
คำว่าลูกไม่อยู่เขาไม่อยู่ยังไงเธอเคยเห็นเหรอเอาง่ายๆ
อ่ะเขาคุยกับ
ผัวกูกลับมานอนตื่นบ่ายโมงไปบ้านหลังนึงทำงานแล้วมึงถามพี่เลี้ยงถามแดงกูอยู่กับลินินไหมกูอยู่อยู่กับกินไหมกูอยู่
ไม่แต่มันเพิ่ง
มึงไม่เคยเห็นในจุดนี้ลินแต่มึงตัดสินเพียงแค่ว่าตอนมึงกลับมามึงเจอกูเล่นเกมแล้ว
อันนั้น นั้น พรุ่งนี้ ไล่พี่เลี้ยงออกแล้วเธอก็เลี้ยงเองโอเคแพ็ค
คิดดู กูต้องแบบ
โอ้ยกินเอาเจ็บไหมล่ะลูก ลูกพี่เต่าโทรมาพี่เต่า CGG โทรมาฮัลโหลเพื่อน love ว่าไง
หรอ
ฮัลโหลอยากมีเฟรมเหรอเพื่อน
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไลฟ์สดจะ20,000คนแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเพื่อน
โอ้แล้วจุดๆนี้ฮอตกับพี่เต๋าอีกเฮ้ยจะไปสู้พี่เต๋าพี่เต๋า50,000คนเลยดิ
ไม่มึงเป็นอะไรนี่
อะไรนะ
ทำอะไรนี่
มันเรียกเด็กเอ็นมาอีกกับเต๋าเมื่อคืนนะแอนอยู่กับเต๋าถูกป่ะเต๋ามาเล่นประเทศเองคือเราก็แลกเปลี่ยนของประเทศกันคือแอนก็ทำงานถูกไหมเต๋า
อ่า
แอนหาอะไรโปรโมทให้เต๋าได้เล่นได้อะไรคือเต๋าทำเซิร์ฟแอนทำเซิร์ฟคือเราก็เข้าใจกันถูกไหมล่ะ แล้วคือเต๋าก็เห็นว่าแอนก็ไม่ได้มีใครอะไรแอนก็ต่อยพาไปต่อยไปตีถูกปะมันก็
อ่า
แต่ในเวลานั้นน่ะ
แอนไปอีไอ ไปซ้อมอีสปอร์ตเฉย
อะไร
แต่ลินแม่งคือแบบบอกว่างานวันเกิดทีมงานแม่งเรียกเด็กเอ็นให้แล้วเอาเด็กเอ็นไปนอนในห้องอ่ะ คิดไงอ่ะ
ไม่ได้นอนน้องมันเมาเนี่ย
น้องมันเมามึงเชื่อไหมโอ้ยมันควรปะวะเรียกเด็กเอ็นมันผิดตั้งแต่เรียกเราปะวะ
คลิปนั่งเช็ด เธอทำไมไม่ไปดูกล้องหน่อยไม่ได้
กูไม่เข้าใจว่าการที่รักคนคนหนึ่งมากมันเจ็บขนาดนี้เลยเหรอวะ
อะไรอะไรเพื่อนเลิฟ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงบอกให้เมียมึงใจเย็นก่อน
เออก็จริงๆก็เมียกูอยากอะไรก็ไปทั้งต่อมัน ไม่รู้ กูก็เอาที่ให้เมียสบายใจอะ ช็อตนี้ฉายากูฉายาใหม่ลิ้นเหลือแต่กระดองเพื่อนใช่
เดี๋ยวออกข่าวเลย
ตัวไม่ฟังกูเพื่อนฟัง
อมรินทร์ทีวี ไทยรัฐแน่นอนไอ้เหี้ยกูบอกเลยเพื่อน
ตัว ตัวเปล่าก็เดินมาแล้วจะเดิน
ไม่เอาข่าวมึงมาติด
ไม่ฟังกูก่อนวะเต๋าตัวเปล่าก็เดินมาแล้วเดินอีกครั้งจะเป็นไร
ไม่ไทยรัฐก็อมรินทร์ไว้เหี้ยกู
ไม่รักเราไม่ได้แล้วจะมีลูกเขาทำไมวะจริงเอาง่ายลงรูปก็ไม่ได้ อยากใส่หรือถ่ายรูปทำอะไรทำไม่ได้
ไม่เอาใครจะไปแบบมาห่วง
นี่แม่ห่วงคือแอนทำอะไรในตัวแอนไม่ได้แต่เขาทำในตัวเขาได้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาอยากทำ
เหตุการณ์คืออะไรวะเพื่อน
ก็
อะไรยังไง
เหตุการณ์ประมาณมันเกิดไอ้น้องไอ้เกมมันก็กูก็เลย เรียกน้องๆมาให้นั่นแหละก็เลย
มึงรู้ปะ
แล้วก็ เออไอ้
ไอ้เหี้ยคือเซนผู้หญิงแม่งแรงจริงๆนะเว้ยคือกูสาบานให้กูตายโหงนั่นเลยกูไม่ได้เช็คกล้องกูไม่มีด้วยซ้ำกล้องที่บ้านกูไม่มีเหี้ยอะไรกูไม่มีในมือถือกูมึงดูได้กูไม่มี
มี เอางี้เดี๋ยวพรุ่งไอโอ๊ตน่าจะมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ย้อนเมมเพราะว่า
ไม่หมายถึงกูไม่มีกูไม่ได้ดูกูไม่ได้อะไรสักอย่างมึงฟัง
ไม่เออก็จะได้ย้อนดูความจริง
แล้วคือกูอะเซนกูอะวันเนี้ยกูพูดกับน้องกูในคนหนึ่งในดีซีที่กูเล่นเกมด้วยกันกูบอกว่ามึงเชื่อไหมผัวพี่เนี่ย
ชื่อเซ
พี่รู้สึกแปลกๆ
นผู้หญิง
พี่ว่าแม่งเอาผู้หญิงไปนอนในห้องพี่แน่เลย
ตาย
กูพูดคำเนี้ย
ไม่ได้นอน
แล้วสุดท้ายพอผัวกูกลับมากูแค่พูดว่า เมื่อคืนผู้หญิงคนนั้นคือใครทำไมต้องเอาไปนอนในห้อง อ๋อก็คือน้องเขาเมาไอ้เหี้ยคือแม่งมีจริงเฉยเลยกูจุกแบบจึ๊กเลยอะ
ไม่ก็พูดความจริงแล้วเอ้าก็จะให้เขาบอกอ๋อไม่
ไม่เพราะมึงคิดว่ากูรู้ไงแต่จริงๆกูไม่รู้เลยอะกูคือแบบพูดโง่ๆอะ
ไม่รู้ มันไม่ไม่ใช่มันไม่รู้ก็คือฟังมันจะไม่เอ้ยอะไรของกูเนี่ย ก็เธอรู้อยู่แล้วว่ามันก็มีกล้องวงจรปิดเขาไม่นึกว่าเธอไม่เคยดูแต่จริงๆมันก็มีอยู่แล้วเธอก็นั่งดูได้ จริงไหม
มันไม่รู้ว่ามันเราเอาไว้จริง
โอ้เพื่อน
เออเต๋า
กูแม่งโคตรแบบ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์มันไม่รับ add ฉันเลยว่ะ ฉันทำไงเนี่ย
เออเพื่อนชื่อสรุปชื่อของเขา
ผู้หญิงแรงใช่รู้จักแฟนเองดีใช่คือผัวพี่ถ้าใครมีเฟซมันล่าสุดอะมันโพสต์แบบเป็น
ไปนอนในห้อง
private อะ
ห้องของแอน
อ่าเป็น public ที่รัก
มึงไม่ได้เปิด สาธารณะ
I the fuck is อะไรนะ
เป็น private
เอาแบบหมายถึงว่าเอาไอ้คนอื่นไปนอนในห้อง
มันโพสต์แบบ
ไม่มึงคิดดูไอ้แค่กล้องวงจรปิดกูไม่นึกว่าเมียกูไม่ได้ไอ้ในแง่ปกติเมียกูต้องเช็คอยู่แล้วกูก็ไม่ได้แบบอะไรแล้วกูก็เออเออเมียก็บอกเอาวันนี้เอาน้องเข้าน้องอยู่เหรออะไรเงี้ยเอาน้องมาเหรอก็แบบเอ้ากูก็ตอบตกลงเพราะว่าเออใช่เพราะว่าเมียกูมีกล้องแล้วกูจะมาแบบมึงเข้าใจไหมบ้านมีกล้อง
ของแอน
มันเป็นแบบนี้มานานแล้วทุกคน
วงจรปิดแล้วกูจะปิดบังเมียกูทำไมงงไหม
กูแม่ง คนที่ฝืนใจตัวเองอยู่จริงๆกูแม่งรักมันมากเกินไปอะกูรักมากแบบ
กูรับยับ
มากชิบหายเลยอะกูโคตรรักเลยอะ
แบบปลอบใจเมียมึงคืนดีกันก่อนไอ้เหี้ยแล้วก็ให้มึงปิดไลฟ์ไปก่อนไปง้อเมียมึงก่อนไป
เออก็ไม่รู้ว่าเมียกูก็ชอบทำอะไรอย่างนี้เลย
กูไม่เคยชอบหรอกจริงๆแต่กูแค่รู้สึก
ไอ้เนี่ยแต่คือกูเพิ่งเคยเห็นแต่ครั้งแรกเลย
เอามันก็ดี